สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองนะครับ คลิปนี้ผมพามาชม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะครับ คันนี้ได้ปีใหม่นะครับ ไมล์น้อย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับ ใครสนใจรายละเอียดคันนี้รีบติดต่อเข้ามาด่วนๆ หรือใครอยากดูรายละเอียดคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมกันนะ มาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์แล้วไฟ daylight มีมาให้แล้วนะครับ ดูสภาพโคมไฟกันก่อน สวยงามนะครับ สวยงามไม่มีแตกร้าวไม่มีแตกลายงาไม่เหลืองนะครับ นี่ไฟ daylight มีมาให้ครบๆนะครับโอ้โหทั้งด้านหน้าด้านบนเลยตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าเป็นแบบสีดำเงาแบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับริ้วรอยตัวรถไม่มีนะครับ ผมรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือกอไม้นะครับนี่เล่มชำรุดสูญหายเราก็ไม่มีเหมือนกันคันนี้ได้ล้อแม็ก ขอบ สิบห้า นะครับล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นะครับยางคันนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสีเทาควันบุหรี่คล้ายๆเทาควันบุหรี่นะครับสวยนะครับถือว่าคุ้มคันนี้สำหรับรถผ่อนสบายๆ Vios ได้หน้าโฉมใหม่แล้วคันนี้นี่ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับไม่มีการแตกหักนะครับเบ้าชงเบ้าโช้ค ไม่มีรั่วไม่ซึมนะครับโช้คถือว่าพร้อมใช้งานนะครับดูเหลี่ยมคมตัวรถนะครับนี่ชัดเจนหมดนะครับชัดเจนหมดไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างเรียบร้อยไม่มีการชนมาแน่นอนสำหรับคันนี้กระจกคันนี้เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะครับนี่สำหรับโตโยต้าต้องมีตานี้ คิ้วกันสาดด้านบนติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหคุ้มๆเลยแล้วอยู่ที่สาขาสองนะครับสำหรับตอนนี้ นี่เรามาดูภายในกันภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เลย สวยงามนะครับเบาะหนังตึงๆแบบนี้เลยสภาพสวยพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับนี่ เรามาดูด้านฝั่งคน ประตูฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับเป็นกระจกออโต้บานคนขับนะครับเป็นกระจกแบบเปิดพับไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันคันนี้ เข้ามาดูเลขไมล์กัน นี่ สตาร์ทง่ายนะครับชึ่งเดียวติดคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนี่คุ้มพวงมาลัย multifunction แล้วสวยงามนะครับพวงมาลัยสภาพโดยรวมถือว่าสวยงามคันนี้แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นมากนะครับ แอร์จะเป็นแบบสามารถปรับออโต้ได้นะครับเป็นอุณหภูมิแบบนี้เลย นี่ได้ตัวใหม่นะครับไมล์น้อยปีใหม่ๆเลยหน้าจอได้เป็นแบบ touch screen แล้ว ใช้งานได้ตามปกตินะครับหน้าจอ นี่ไอ พวงมาลัย multifunction นะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่ แอร์เย็นเจี๊ยบนะผมบอกเลยเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้ก็สามารถวาง ตัวทรงโทรศัพท์วางของได้ตรงนี้นะครับที่วางแก้วน้ำหรอที่วางแก้วน้ำจะเป็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ คนขับมีนะครับ ด้านนี้เดี๋ยวเราดูด้านนี้ก่อนมีหรือเปล่า นี่มีมาให้นะครับสำหรับที่วางแก้วน้ำคนขับตรงนี้เลย นี่กระจกเป็นแบบเปิดพับไฟฟ้านะครับผมบอกเลยตอนนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับนี่ ที่พักแขนด้านตรงนี้ก็จะเป็นสีแบบ rose gold นะครับโอ้โหถือว่าคุ้มนะครับถือว่าคุ้ม คอนโซลคอนโซลสภาพสวยงามนะครับที่เก็บของด้านล่างนะครับ โอ้โหเยอะๆเลยจุกๆนะครับเอกสารเอกสารมีมาให้ครบๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแอร์ก่อน เพราะเย็นมากเลยนะครับคันนี้แอร์เย็นมาก นี่จะปรับเป็นโหมดได้นะครับเป็นแรงลมแล้วก็กดแรงลมอันนี้เป็นอุณหภูมิแอร์นะครับอันนี้แรงลมแรงหน่อยนะครับถือว่าเย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้ด้านบนนะครับด้านบนหลังคานะครับไฟส่องสว่างมีมาให้ครบๆแล้วใช้งานได้ตามปกตินะครับด้านนี้มี กระจกมาให้เรียบร้อยนะครับโอ้โห ครบคันนะครับครบคัน นี่แอร์บงแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อย หลังคงหลังคาสภาพโดยรวมสวยนะครับไม่มีรอยยงรอยยันรอยดำรอยขีดข่วนแน่นอนนะครับ คันนี้คุ้มๆนะครับสำหรับใครกำลังมองหา Vios นะครับต้องจัดแล้วนะครับคันนี้เรามาดูภายนอกกัน นี่ภายนอกนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับสวยเดิมหมดทุกจุดนะครับเดิมสนิทนะครับไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับ นี่ถือว่าสวยเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีการแกะไม่มีการขันออกมาแน่นอนนะครับเราให้ดูกระดูกงูกันนะฮะ นี่ปกติไม่ค่อยให้ดูนะครับสำหรับกระดูกงูเพราะ จะเสื่อมสภาพเราให้ดูแบบนี้เลย คุ้มมากนะครับคันนี้ไม่มีการชนมาแน่นอน ดูแบบ นี้เลย ใครดูคลิปนี้จบนะครับอาจจะตัดสินใจได้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับถือว่าเราให้ดูหมดนะครับ ให้ดูหมดนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาปิดกัน มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเบาะหนังเหมือนกันนะครับตึงๆแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำตึงๆแบบนี้เลยถือว่าสภาพโดยรวมสวยงามนะครับ ไม่มีการฉีกขาดแน่นอนเบาะ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้ายได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วกล้องถอยมีมาให้แล้วครบๆนะเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอยไหมใครอยากดูกล้องถอยผมลืมเลย เดี๋ยวกลับไปดูให้ดูกล้องถอยนะครับ กล้องถอยคันนี้ถือว่าสวยเลย ชัดเจนนะครับกล้องถอยชัดแจ๋วให้ดูเลย นี่สตาร์ทนะครับหน้าจอแล้วเราสักครู่หนึ่ง หน้าจอติดแล้วนะครับเรารอเดี๋ยวให้ดูกล้องถอยนะครับ ถือว่าแจะชัดแจ๋วเลยคันนี้กล้องถอย มีมาให้ชัดๆเลยดู โอ้โหเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วครบๆนะครับโอ้โหคุ้มมากเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน อ่ะมาเรามาดูด้านหลังกันนะครับเราเปิดท้ายให้ดูกันนะครับคันนี้ ด้านท้ายเดิมนะครับคันนี้ ท้ายเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวเราหาที่เปิดก่อนนะครับที่เปิดด้านตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราเปิดด้านหน้า เปิดจากด้านหน้ากัน นี่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โห เราเดินหลายรอบนะครับ นี่เราให้ดูด้านท้ายกันนะครับนี่เศษใบไม้มีด้วยมีเศษใบไม้ด้วยด้านท้ายกว้างขวางนะครับด้านท้ายกว้างขวางถือว่า โดยรวมถือว่าดีเลยสภาพหัวน็อตนะครับ สวยเดิมหมดทุกจุดนะครับไม่มีการขันออกมาแน่นอนฝาท้ายไม่มีการชนมา นี่แผ่นกันด้านท้ายยังอยู่นะครับอยู่ดีหัวนงหัวน็อต สภาพสวยเดิมสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเรา ให้ดูด้านท้ายไหมเอาผมเปิดด้านท้ายให้ดูนี่ด้านล่างตรงนี้ยางอะไหล่เครื่องมือเครื่องมือมีมาให้ครบๆนะครับรอยซีลแท้เดิมเลยครับแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นรอยซีลแท้แท้เดิมแท้เดิมจากโรงงานเลยครับ อ่า มาเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวพามาชม ฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะครับ มีแผ่นเพจมาให้เรียบร้อยตาแผ่นเพจติดมาให้แล้วจากโรงงานตรงเครื่องตรงเล่มแน่นอน สภาพหัวน็อตโดยรวมโดยรวมนะครับ ถือว่าดีไม่มีการแกะออกมา ไม่มีการขันออกมาแน่นอนนะครับใครอยากชมห้องเครื่องคันนี้ไหมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กัน นี่มาเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลย นี่มาครับเรามาดูคันนี้การเครื่องยนต์จะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันแน่นอนและเครื่องถึกทนแน่ ผมบอกเลยคันนี้เครื่องถึกถึกทนแน่นอนจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับพวกอัลติสนะครับเครื่องบล็อกเดียวพวกอัลติสแล้วแบบว่าผมบอกเลยถึกทนประหยัดน้ำมัน คุ้มค่าสำหรับใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับ อเนกประสงค์เล็กกระทัดรัด ขับง่ายขับขี่ทางไกลสบายในเมืองก็สบายนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ผมบอกเลยนะครับ สภาพสวยเดิมหมดทุกจุดนะครับ เบ้าโช้คสภาพดีนะครับ มีตามมอกมีมาให้เรียบร้อย นี่ให้ดูเม็ดอาร์คแบบนี้เลยนะฮะห้องเครื่องไม่เยิ้มไม่ควันนะครับ ไม่มีดังแน่นอนนะครับ แห้งกริบๆเลยแห้งๆแบบนี้ห้องเครื่องสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้เดิมจากโรงงานนะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆ คานด้านซ้ายนะครับ คานด้านซ้ายถือว่าดีเลย ไม่คดไม่งอไม่ดุ้งนะครับโอ้โหคานด้านหน้าไม่รับประกันนะครับ มีไม่มีชนหนักเรารับประกันเลย ตรวจสอบพบเจอยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ตรวจสอบพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลย ดูสภาพหัวน็อตกันรูคมๆแบบนี้เลย นี่ ให้ดูเลยแล้วให้ดูเบ้าโช้คฝั่งนี้ กลับมาให้ดูเบ้าโช้คฝั่งนี้ โอ้โหเบ้าโช้คถือว่าสวยเดิมหมดทุกจุดนะครับ สภาพหัวน็อตเอาไปเลยแบบคุ้มๆแน่นอนนะครับ นี่ ดูตรวจสอบได้หมดทุกจุดนะครับ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ดีนะสำหรับคันนี้ นี่รอยเม็ดอาร์คด้านบนยังเห็นชัดเจนนะครับ ยังมีมาให้ชัดเจนนะครับ ตาคำตรงคำเตือนนะครับ มีมาให้แล้วซีลแท้นะครับ ซีลแท้เดิมเลยด้านบนนี่เป็นซีลแท้เดิมโรงงานเลย แบบนี้นะครับฝากระโปรงแท้เดิมนะครับ ฟังจากเสียง แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่แค่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับ เครดิตดีเอาไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ถือว่าคุ้มจัดฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันในร้านนะครับ ผมบอกเลยเครดิตดีพี่ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ เพราะคนต่างจังหวัดออกรถที่นี่เยอะมาก รออยู่ที่บ้านเซ็นเอกสารอย่างเดียว รอรับรถได้เลย ถ้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ มีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะครับนี่ เอาไปเลยแบบคุ้มๆแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปด้วยฟรีหนึ่งปีเลยนะครับ เอาไปแบบจุกๆเลยนะครับ มีบริการรับหลังการขายแน่นอนของแถมพิเศษมากมาย ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้เลยได้นะครับ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ อยากได้รุ่นไหน อยากได้รถประมาณไหน เรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ สาขา หนึ่ง อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สาขาที่ สอง อยู่เสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ตรงข้ามติดถนนเลย ติดถนนเลย ขี่มาเลย เสรีไทย เก้าสิบห้า เห็นป้ายเพชรยนต์ใหญ่ๆแบบนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สาขา สอง นะครับ สาขา สอง เราอาจจะข้ามไปข้ามมามาถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าดู รถเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะครับ ผมบอกเลย ใครสนใจรายละเอียดคันไหนโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ